เชิญท่านกรรมาธิการเขมชาติกิจค้าครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพกระผมนายเขมชาติกิจค้าในฐานะกรรมาธิการผู้ขอสงวนความเห็นให้แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 4 ร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญาฉบับที่พ.ศ. ซึ่งการตราพระราชบัญญัตินี้เป็นการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนต่อไป สำหรับการขอสงวนความเห็นแก้ไขเพิ่มเติมในครั้งนี้นะครับผมได้ขอสงวนความเห็นในมาตรา 305 อนุ 3 หญิงยืนยันต่อผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมหรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าตนมีครรภ์เนื่องจากมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศ ก่อนที่ผมจะลงรายละเอียดในเรื่องของเหตุผลของการขอสงวนความเห็นครั้งนี้นะครับก็ขอย้อนกลับไปที่ร่างที่คณะรัฐมนตรีเป็นผู้เสนอเข้าสู่สภานะครับได้มีการปรับเปลี่ยนแก้ไขมีความคล้ายคลึงกับกฎหมายซึ่งบังคับใช้อยู่ในปัจจุบันคือประมวลกฎหมายอาญามาตรา 305 อนุ 2 ซึ่งบัญญัติไว้ว่าหญิงมีครรภ์เนื่องจากมีการกระทำความผิดอาญาตามที่บัญญัติไว้ในมาตรา 276 มาตรา 277 มาตรา 282 หรือมาตรา 284 ทั้ง 4 มาตราดังกล่าวนะครับได้ อยู่ในลักษณะ 9 ความผิดเกี่ยวกับเพศแห่งประมวลกฎหมายอาญา ซึ่งร่างที่คณะรัฐมนตรีได้เสนอเข้าสู่สภาได้เปลี่ยนแปลงวรรคท้ายของมาตรา 305 อนุ 2 ของกฎหมายซึ่งบังคับใช้อยู่ในปัจจุบัน โดยได้เปลี่ยนเป็นการใช้คำว่าความผิดเกี่ยวกับเพศ แต่ในทางปฏิบัติยังคงเป็นอุปสรรคต่อผู้หญิงซึ่งตกเป็นเหยื่อของความรุนแรงทางเพศทำให้ไม่ได้รับความยุติธรรมคำถามที่เกิดขึ้นคือความล่าช้าของกระบวนการยุติธรรมอาจจะเป็นความอยุติธรรมในอีกรูปแบบหนึ่ง อาจจะต้องรอให้มีคำพิพากษาก่อนหรือไม่ว่าผู้หญิงถูกกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศจนตั้งครรภ์จริงจึงจะสามารถยุติการตั้งครรภ์หรือทำแท้งได้เพราะถ้าหากเป็นเช่นนั้นจะไม่ตรงตามเจตนารมณ์ของกฎหมายมิได้มีส่วนช่วยให้ผู้หญิงได้รับความเป็นธรรมอาจคลอดทารกระหว่างรอคำพิพากษาหลังจากนั้นต้องแบกรับภาระปัญหาต่างๆไว้เพียงฝ่ายเดียว หรือในกรณีที่ผู้หญิงยืนยันต่อผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรมว่าตนมีครรภ์เนื่องจากมีความกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศซึ่งเป็นการยืนยันกับแพทย์เพียงฝ่ายเดียวนั้น ผู้หญิงต้องใช้หลักฐานการแจ้งความว่าตนถูกกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศไปยื่นต่อแพทย์เพื่อขอทำแท้งหรือไม่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับหลักเกณฑ์ของแพทยสภาฟังดูเหมือนจะเป็นการช่วยบรรเทาทุกข์ให้กับผู้หญิงนะครับแต่ในความเป็นจริงคือมีเพียงบางรายที่เลือกที่จะเดินขึ้นไปสถานีตำรวจแล้วแจ้งความว่าผู้หญิงตกเป็นผู้ถูกกระทำด้วยสังคมที่ยังมีทัศนคติมองในเชิงลบเกิดการตั้งคำถามทั้งที่ผู้หญิงตกเป็นเหยื่อเช่นแต่งตัวโป๊เปลือยเกินไปหรือไม่สมยอมใช่หรือไม่ นอกจากนั้นยังต้องมานั่งเล่าเหตุการณ์ซ้ำเพื่อทำสำนวน เสมือนถูกข่มขืนอีกครั้งกับคำถามที่ว่าที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไร อีกหลายๆคำถามที่เกิดขึ้น ระหว่างสอบปากคำ เพื่อเป็นการลดขั้นตอนลดเหตุกระทบต่อจิตใจของผู้ถูกกระทำเพื่อลดความไม่แน่นอนของกระบวนการและขั้นตอนต่างๆ จึงเห็นสมควรขอแก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 4 ดังที่ปรากฏในรายงานว่ามาตรา 305 อนุ 3 หญิงยืนยันต่อผู้ประกอบวิชาชีพเวชกรรม หรือมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าตนมีครรภ์เนื่องจากมีการกระทำความผิดเกี่ยวกับเพศ ซึ่งเป็นการเพิ่มประโยคที่ว่ามีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าต่อจากร่างเดิมของที่คณะกรรมาธิการได้เสนอเข้าสู่สภา ช่องทางนี้จะเป็นการช่วยเหลือผู้หญิงที่มีข้อจำกัดหลายๆประการและไม่ประสงค์แจ้งความต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสอดคล้องไปในทิศทางเดียวกันกับ ข้อบังคับแพทยสภาว่าด้วยหลักเกณฑ์การปฏิบัติเกี่ยวกับการยุติการตั้งครรภ์ทางการแพทย์มาตรา 305 แห่งประมวลกฎหมายอาญา พ.ศ. 2548 ข้อ 6 ที่เลือกใช้คำว่าต้องมีหลักฐานหรือมีข้อเท็จจริงอันควรเชื่อได้ว่า แม้คำที่ใช้จะไม่ตรงกันทั้งหมดแต่ผมเชื่อว่ามีจุดประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงและหลังจากที่กฎหมายฉบับใหม่ได้ประกาศใช้ข้อบังคับนี้จำเป็นต้องได้รับการปรับปรุงแก้ไขให้สอดคล้องตามเจตนารมณ์ของกฎหมายต่อไป การแก้ไขครั้งนี้นะครับท่านประธานได้คำนึงถึงสิทธิเสรีภาพในร่างกายซึ่งเป็นสิ่งที่ติดตัวมาตั้งแต่กำเนิดเป็นสิ่งที่มนุษย์มีเท่าเทียมกันดังนั้นผู้หญิงต่างมีสิทธิและเสรีภาพในการกำหนดชีวิตและร่างกายของตัวเองได้ตราบเท่าที่ไม่ละเมิดผู้อื่น อย่างไรก็ตามการยุติการตั้งครรภ์ยังคงเป็นประเด็นที่ละเอียดอ่อน รวมทั้งเป็นประเด็นที่เกี่ยวข้องกับจริยธรรมและศีลธรรมของคนในสังคม เราไม่สามารถสนับสนุนสิทธิและเสรีภาพของผู้หญิงในเรื่องดังกล่าวได้เพียงอย่างเดียวโดยไม่คำนึงถึงคุณค่าความเป็นมนุษย์ของทารกที่กำลังจะคลอดออกมาในขณะเดียวกันเราไม่สามารถละเลยผลกระทบที่จะเกิดขึ้นกับตัวผู้หญิงเพียงเพราะสังคมไม่เปิดกว้างมากพอการหาจุดร่วมโดยใช้เหตุผลเป็นที่ตั้งและทำความเข้าใจบริบทของสังคมที่ปรับเปลี่ยนไปจึงเป็นทางออกของเรื่องดังกล่าวสิ่งสำคัญที่สุดการยุติการตั้งครรภ์หรือการทำแท้งเป็นเพียงทางออกหนึ่งแต่ไม่ใช่การแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุอย่างยั่งยืนและผมเชื่อว่าไม่มีผู้หญิงคนใดตั้งใจที่จะตั้งครรภ์เพื่อที่จะไปทำแท้งกราบขอบพระคุณท่านประธานครับ